Movie for You ขอเสนอ The Marksman สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อแก๊งค้ายาจากเม็กซิโกได้มาหาเรื่องกับอดีตทหารผ่านศึกของสหรัฐ ที่ตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นชาวไร่อยู่แถบชายแดน งานนี้มาทั้งตายยกแก๊งนะฮะ คิดจะไล่ล่าเขา แต่แก๊งพวกนี้กลับถูกตะลุงแกไล่ล่าซะเองซะงั้น เรื่องราวจะมันดูเดือดขนาดไหน หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่กลางชนบทแห่งหนึ่งครับ เด็กน้อยที่มีชื่อว่ามิเกลเนี่ยได้เอาจดหมายมาส่งให้หน้าบ้านลอร่าครับ เป็นสาวที่เขาแอบชอบ ก่อนที่จะเข้ามาในบ้านครับ โดยแม่ของมิเกลเนี่ยชื่อว่าโรซาแล้วเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากคาร์ลอสนะครับ ซึ่งคาร์ลอสเป็นพี่ชายของเธอ โทรมาบอกว่าให้รีบหนีออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ พวกแก๊งค้ายากำลังไล่ล่าตามพวกเขาอยู่ ให้พามิเกลหนีไปโดยเร็วที่สุดครับ แล้วก็หนีไปเดี๋ยวนี้ โรซาก็ได้พามิเกลหนีไปครับ ส่วนพวกแก๊งค้ายาก็จับคาร์ลอสมามัดไว้ใต้สะพาน และพวกมันก็บอกว่าคาร์ลอสเนี่ยแกขโมยเงินของพวกเราและแกจะต้องตาย ก่อนที่เกเรโรนะครับหัวหน้าแก๊งค้ายาจะให้สัญญาณว่าให้เก็บคาร์ลอสซะ และในขณะเดียวกันครับกลางทุ่งอันแห้งแล้งใกล้กับพรมแดนสหรัฐเม็กซิโกนะครับจิมกับหมาของเขาที่มีชื่อว่าแจ็คสันครับได้ออกมาล่าสัตว์ครับ โดยจิมยิงไปที่หมาป่าตัวหนึ่งด้วยปืน sniper rifle ก่อนที่จะเดินเข้าไปดูซากศพครับ และจิมก็พบว่าพวกลักลอบเข้าเมืองที่ผ่านมาบริเวณไร่ของเขา เขาเลยแจ้งกับทางการผ่านวิทยุ และเมื่อเดินเข้าไปครับก็พบเข้ากับคนบาดเจ็บคนหนึ่งและเขาก็วิทยุบอกว่าขอแพทย์สนามหนึ่งคน มีคนบาดเจ็บถูกทิ้งเอาไว้อะไรประมาณนี้ แล้วพนักงานธนาคารนะครับก็ขับรถมาหาจิมครับแล้วบอกว่าไร่ของคุณจะถูกขายทอดตลาดภายใน เก้าสิบ วัน ซึ่งเขาค้างชำระหนี้ธนาคารเกิน หก เดือนไปแล้ว อีกทั้งเรื่องหนึ่งก็คือถ้ามีผู้เสนอราคาที่เหมาะสม ธนาคารอาจจะขายที่ของเขาก่อน เก้าสิบ วันก็ได้ ซึ่งเมื่อจิมได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าผมไม่เบี้ยวหรอก ยังไงผมก็จะหาเงินมาจ่ายจนได้ เจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกเขาว่าคุณมีเวลา เก้าสิบ วันนะ ก่อนที่เขาจะกลับไปครับ จิมครับเมื่อได้รับคำเตือนของธนาคารนะก็รีบไปหาเพื่อนของเขาที่ของานทำนะครับ ไม่ก็ขอยืมเงินก่อน ที่จะพบกับความผิดหวังครับ แล้วก็จิมก็ได้มาดื่มเหล้าที่บาร์แห่งหนึ่ง ก่อนที่ลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าซาร่าครับจะเดินเข้ามานั่งข้างๆ โดยที่ซาร่าเนี่ยเป็นตำรวจครับ ซาร่าได้บอกจิมว่าที่ดินของคุณนั้นมันเป็นที่ที่มีการทั้งขนยา ขนอาวุธข้ามชายแดน มีคนข้ามชายแดน และซาร่าก็บอกว่าฉันนั้นเป็นห่วงคุณ และตอนนี้คุณได้กลายเป็นด่านหน้าเดียวตรงชายแดน ซึ่งจิมก็พูดออกมาอย่างตัดพ้อว่าเขาทำงานเพื่อชาติมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้กลับไม่เหลืออะไรเลย และกำลังจะเสียบ้านพร้อมกับที่ดินนะฮะ เมื่อซาร่าเห็นจิมกำลังเริ่มเมา จึงได้พาจิมกลับไปที่บ้านครับ เมื่อมาถึงบ้านครับซาร่าพบว่าห้องของจิมเนี่ยรกมากครับ เธอเลยพยายามจัดห้องให้ แล้วเธอก็มาดูรูปภาพของจิมกับแม่ของซาร่า แล้วก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็นแม่มีความสุขขนาดนี้ตอนที่อยู่กับคนอื่นเลยนอกจากคุณ จิมก็บอกว่าเธอไม่ควรที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้หรอก เมื่อซาร่าเห็นว่าพ่อของเธอเมาแล้ว เธอก็เลยจัดแจงที่นอนให้ ก่อนจะเอาผ้าห่มคลุมให้เขาครับ ซึ่งในขณะนั้นครับตรงชายแดนเม็กซิโกครับโรซาและก็มิเกลได้อยู่ตรงชายแดนเพื่อที่จะรอข้ามไปทางฝั่งอเมริกาครับแล้วคนนำทางก็เห็นรถคันหนึ่งแล้วบอกว่าพวกนั้นจะเป็นพวกค้ายาครับถ้าพวกนั้นเห็นผมเนี่ยมันฆ่าผมตายแน่ แต่โรซาก็บอกว่าฉันจะจ่ายเงินเพิ่มให้ แต่ช่วยพาพวกเราข้ามฝั่งไปหน่อย แต่คนนำทางครับก็ไม่สนแล้วก็วิ่งหนีไปครับ ซึ่งคนที่ขณะที่โรซ่ากับมิเกลกำลังหารูตรงรั้วที่ชายแดนครับเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งอเมริกาครับเธอสังเกตว่ามีรถคันสีดำคนหนึ่งกำลังขับมาที่เธอครับแล้วโรซ่าก็ได้เห็นรูที่รั้วครับพวกเขาก็เลยข้ามชายแดนไปได้ครับแต่ทว่าโชคร้ายของที่ขาของโรซ่าเนี่ยไปเกี่ยวกับรั้วจึงทำให้เธอมีแผลที่ขาครับและเมื่อสองแม่ลูกข้ามมายังฝ่ายอเมริกาครับรถของจิมก็ได้ขับมาพอดีจนเกือบจะชนกับมิเกลครับจิมรีบลงมาจากรถสองแม่ลูกพยายามจะหนีครับจิมเลยตะโกนบอกว่าสภาพแบบนั้นไปไม่ได้ไม่ไกลหรอกอีกหลายไมล์กว่าจะถึงถนนโรซ่าก็เลยตอบกลับไปว่าคุณจะช่วยเราเหรอจิมก็ตอบกลับไปว่าผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แต่โรซ่าก็ห้ามไว้แล้วบอกว่าคุณอย่าแจ้งเจ้าหน้าที่เด็ดขาดไม่งั้นเราจะถูกจับและถูกส่งตัวกลับไปยังเม็กซิโกแน่ๆแต่จิมก็ไม่ฟังครับเขาได้วิทยุหาศูนย์แล้วบอกว่าเจอผู้ลักลอบเข้าเมืองสองรายอยู่บริเวณชายแดนแต่ทางศูนย์แจ้งกลับมาว่าตอนนี้งานล้นมือครับเดี๋ยวสักพักพวกเราคงจะไปได้แล้วทางฝั่งชายแดนเม็กซิโกนะครับก็มีพวกค้ายานำโดยเกเกโรครับขับรถมาจอดก่อนที่พวกมันจะลงมาจากรถแล้วก็บอกว่าฉันมารับตัวผู้หญิงกับเด็กคนนั้นแต่จิมก็บอกว่าขอโทษทีนะแต่ว่าพวกเขาอยู่ในแดนอเมริกาแล้วพวกค้ายาเลยจะถามว่านายเป็นตำรวจชายแดนเหรอจิมก็ตอบกลับว่าเขาเป็นนายวิกโยธินและยังจะบอกมันอีกว่าฉันเรียกกำลังเสริมมาแล้วฉันแนะนำให้พวกนายถอยออกไปดีกว่าแต่พวกค้ายาก็ตอบกลับมาทันทีว่าฉันจะไม่พูดซ้ำนะแกส่งผู้หญิงกับเด็กมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแกไม่รอดแน่แล้วมันก็ชักปืนจะยิงมาที่จิมครับแต่ว่าจิมได้เอาไรเฟิลของเขายิงไปที่มันก่อนครับก่อนที่จิมจะหลดเข้าหลังรถครับผมนะฮะแล้วก็เอาปืนส่องพวกมันจนพวกมันต้องพากันหลบอย่างทุลักทุเลครับแต่พวกค้ายาก็ได้ไปหยิบปืนอาก้าในในรถออกมาครับแล้วก็กราดยิงใส่จิมอย่างหนักจิมบอกให้โรซ่ากับมิเกลขึ้นไปรอเขาในรถก่อนครับก่อนที่จิมจะเข้าไปในรถแล้วก็ขับรถหนีไปทว่าพวกค้ายาที่วิ่งตามมาครับเกเรโรนะฮะได้กระโดดไปจับกระบะหลังครับแล้วก็ขึ้นมาในรถจนได้มันอ้อมมาข้างหน้ารถครับแล้วก็เอาแขนรัดคอของจิมจนจิมเสียการควบคุมรถครับและเขาก็ได้เบรกจนรถมันถึงกลิ้งหลุดไปหน้ารถครับผมนะฮะทำให้จิมกับสองแม่ลูกเนี่ยหนีรอดไปได้ครับจากนั้นเกเรโรครับก็ได้เดินกลับมาครับแต่ลูกน้องของมันก็บอกข่าวร้ายว่าลูกพี่น้องชายของคุณโดนยิงตายแล้วซึ่งมันก็เป็นฝีมือของจิมที่ปะทะกันเมื่อสักครู่นี้ครับตอนนั้นนะฮะเกเรโรเองก็มองไปทางฝั่งอเมริกาอย่างเคียดแค้นครับจิมที่ฆ่าน้องชายของเขาตายนะฮะในขณะที่โรซ่าเนี่ยถูกยิงที่หน้าท้องและจิมก็ได้ขับรถมาจอดเพื่อปฐมพยาบาลเธอครับโรซ่าบอกจิมว่ามีแต่คุณที่ช่วยลูกฉันได้แล้วโรซ่าก็ได้ไปจูบกับมิเกลเธอให้กำไลกับลูกแล้วก็บอกว่าต่อไปอยู่กับคุณลุงคนนี้นะลูกโรซ่าได้สั่งเสียกับจิมว่าให้ดูแลลูกฉันด้วยนะพาเขาไปส่งตามที่อยู่ที่ชิคาโกก่อนที่เธอจะสิ้นใจตายครับหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับจิมก็โทรหาตำรวจชายแดนเพื่อให้เขานำศพของโรซ่าไปส่วนทางตำรวจก็ได้นำตัวมิเกลไปที่สถานีตำรวจครับแล้วเตรียมตัวส่งต่อไปให้สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าหลังจากนั้นครับขณะที่จิมขับรถอยู่ครับเขาก็เห็นรถของพวกค้ายาซึ่งขับมาจอดรออยู่หน้าด่านฝั่งเม็กซิโกครับและจิมก็ได้เห็นกระเป๋าที่โรซ่าได้ทิ้งเอาไว้และเมื่อเขาเปิดกระเป๋าออกก็พบกับเงินจำนวนมากครับที่โรซ่านำติดตัวมาจากเม็กซิโกแล้วระหว่างทางนะครับจิมก็นึกถึงมิเกลครับและคำสั่งเสียของโรซ่าที่บอกให้เขาดูแลลูกเธอด้วยจิมเลยตัดสินใจครับขับรถกลับไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ถามตำรวจว่าตอนนี้เด็กคนนั้นอยู่ไหน ส่งไปสถานสงเคราะห์หรือยังเขาขอคุยกับเด็กหน่อยแต่ตำรวจกลับบอกว่าทางตำรวจเม็กซิโกแจ้งมาว่ามีญาติของเด็กรออยู่ที่นั่นฉะนั้นจำเป็นจะต้องส่งตัวกลับไปซึ่งนั่นก็ทำให้จิมรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของผู้ค้ายาแน่ๆเขาเลยขอเข้าไปพบมิเกลซะหน่อยแต่เมื่อจิมเจอมิเกลเขาก็พูดออกมาทันทีว่าอยู่นี่ไม่ปลอดภัยออกมาออกมานี่เร็วอะไรประมาณนี้เขาต้องรีบไปจากที่นี่และเขาก็พามิเกลหนีไปจากสถานีตำรวจครับโดยจิมกับมิเกลเนี่ยออกจากสถานีตำรวจทางประตูหลังครับซึ่งในขณะนั้นพวกแก๊งค้ายาที่มารอรับตัวมิเกลเห็นจิมพามิเกลออกจากสถานีตำรวจเนี่ยเกเกโร่ก็นะครับก็รู้ว่าเป้าหมายต่อไปของเขานะฮะก็คือการจัดการจิมแล้วก็พาตัวเด็กกลับมานั่นเองจิมได้กลับไปที่บ้านครับแล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆใส่ในกระเป๋าเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าที่นี่เนี่ยไม่ปลอดภัยแต่เมื่อเขาได้กลับมาที่รถก็พบว่ามิเกลหายตัวไปจากในรถแล้วโดยมิเกลวิ่งหนีเข้าไปทางภูเขาครับมุ่งหน้ากลับไปที่ชายแดนซึ่งในตอนนั้นนะฮะพวกแก๊งค้ายาได้ขับข้ามชายแดนมาและกำลังจะติดตมอยู่แต่พวกเขานะครับสามารถเข้าชายแดนมาได้อย่างง่ายดายเพราะว่าพวกค้ายาติดสินบนเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้วส่วนทางฝั่งมิเกลนะฮะก็วิ่งหนีไปแบบไม่รู้ทิศทางแต่โชคดีที่จิมตามมาเจอนะครับจิมก็พูดใส่มิเกลทันทีนะครับว่าเธอกำลังทำอะไรถ้าเธอหนีไปเนี่ยมันอันตรายมากนะตำรวจจะส่งตัวเธอกลับไปและพวกนั้นก็กำลังรอเธออยู่ทางฝั่งนู้นเธอกลับไปไม่ได้ก่อนที่เขาจะพามิเกลครับขับรถหนีออกมาจากบ้านครับจิมบอกว่าฉันจะพานายไปหาครอบครัวของแม่นายที่อยู่ที่ชิคาโกซึ่งในตอนนั้นครับที่บ้านของจิมครับพวกเกเรโรนะฮะได้มาที่บ้านของเขาซึ่งพบว่าจิมหายตัวไปจากบ้านแล้วก่อนที่เกเรโรครับจะพบเข้ากับเหรียญกล้าหาญของจิมที่อยู่ที่บ้านของเขาและเกเรโรนะฮะก็ได้เอาเหรียญเก็บใส่กระเป๋าไว้ครับและพวกมันก็ได้เอาน้ำมันราดบ้านจิมนะฮะก่อนที่จะเผาบ้านของเขาจนวอดไม่เหลือสักอย่างส่วนทางฝั่งของจิมกับมิเกลครับก็ได้แวะเข้าข้างทางโทรหาซาร่าครับลูกสาวของเขาเองซึ่งทางซาร่าเนี่ยก็ถามทันทีว่าทำไมถึงต้องพาเด็กนั่นไปด้วยจิมก็ตอบกลับไปว่าถ้าทิ้งเด็กไว้เด็กจะถูกส่งกลับไปและเด็กจะถูกฆ่าที่เม็กซิโกแต่ซาร่าก็บอกว่าเธอเก็บเรื่องนี้ได้ไม่นานเดี๋ยวตำรวจก็จะไปไล่ล่าตัวคุณและตอนนี้บ้านของคุณโดนเผาเรียบร้อยแล้วนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะไม่ว่าคนพวกนี้จะเป็นใครแต่พวกมันจะไล่ตามล่าคุณไม่เลิกแน่ซึ่งจิมเมื่อรู้ว่าบ้านของเขาโดนเผาก็แค้นมากครับแต่เขาก็ยังไม่ลดความพยายามที่จะพามิเกลไปส่งตามที่แม่ของมิเกลต้องการครับระหว่างที่ขับรถไปจิมก็สบถออกมาด้วยความโมโหครับว่าทำไมต้องมาข้ามฝั่งแถวบ้านฉันด้วยวะฉันเดือดร้อนไปหมดและมิเกลก็บอกว่าผมไม่ได้อยากอยู่ประเทศโง่ๆนี่หรอกในขณะที่เกเรโรนะฮะกำลังสืบหาที่อยู่ของมิเกลกับจิมเขาก็พบได้ว่าจิมใช้บัตรเครดิตเติมน้ำมันรถที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับเกเรโรนะฮะก็เลยได้ออกตามล่าเขาอีกครั้งส่วนทางฝั่งจิมกับมิเกลเนี่ยก็เริ่มคุยกันมากขึ้นและมิเกลก็บอกว่าเขาอยากจะกลับบ้านแต่จิมตอบกลับไปว่าไปกับฉันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนายแม้ว่าเราจะลำบากก็ตามนะฮะและฉันก็ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องแม่ของเธอด้วยซึ่งในตอนนั้นนะฮะรถของจิมก็อุณหภูมิมากเกินไปจนมัน overheat แล้วก็พังนะครับทางด้านพวกเกเรโรนะฮะก็ได้ไปยังปั๊มน้ำมันที่จิมได้จอดเติมน้ำมันครับแล้วก็ถามที่อยู่ของจิมกับพนักงานขายของชำแต่เธอกลับไม่รู้ครับเกเรโรก็เลยบีบคอเธอและสั่งให้เธอเนี่ยเปิดเทปกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่าจิมขับรถไปทางไหน ก่อนที่เขาจะลั่นไกสังหารเด็กขายของที่ปั๊มน้ำมันทิ้งนะครับ และพวกมันก็ได้ขับรถตามจิมไป ขณะที่จิมได้ขับรถมาซ่อมที่อู่นะครับ แต่ช่างกลับบอกว่านี่มันหกโมงกว่าแล้ว ร้านปิดไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเขาจะมาซ่อมรถให้ จิมไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องรอพักอยู่แถวนั้นก่อนครับ ระหว่างนั้นก็โทรหาธนาคารแล้วก็บอกว่าเขามีเงินที่จะจ่ายเงินที่ค้างกับธนาคารแล้ว ขอยืดเวลาให้เขาสัก สองถึงสาม วันเดี๋ยวเขาจะไปชำระที่ธนาคารเอง และจิมกับมิเกลก็มาคุยกันที่ร้านอาหารครับจิมถามว่าครอบครัวของเธอไปทำอะไรพวกค้ายาเข้า มิเกลก็เลยบอกว่าลุงของผมที่ชื่อคาร์ลอสเนี่ยทำให้พวกมันโมโห ลุงเลยโทรหาแม่ผมว่าให้หนีทันที ส่วนพ่อผมเนี่ยก็ตายก่อนที่ผมจะเกิดซะอีก ส่วนมิเกลนะฮะก็บอกกับจิมว่าเขาอยากจะไปเข้าห้องน้ำ จิมก็บอกก็ไปสิ แต่เมื่อมิเกลกลับมาที่โต๊ะนะครับเขาก็เห็นว่าจิมไม่อยู่แล้ว มิเกลก็เลยวิ่งตามหาจิม แล้วก็พบว่าจิมเนี่ยหลับอยู่ในรถครับ ไม่ได้หนีอย่างที่เขาเข้าใจ และเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นครับจิมก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่ามิเกลพาแจ็คสันไปเดินเล่น แล้วก็ซื้อของมาให้เขากินตอนเช้าครับแล้วช่างก็มาซ่อมรถของเขาจนเสร็จ และได้เวลาเดินทางกันต่อครับ เมื่อจิมได้ใช้บัตรเครดิตเพื่อจ่ายค่าซ่อมรถ พวกของเกเรโรก็ได้ติดตามบัตรของเขาอยู่นะฮะ แล้วก็พบว่าจิมอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา พวกค้ายาก็เลยได้ขับรถตามจิมอีกครั้งครับ ส่วนมิเกลก็ถามจิมด้วยความกังวลว่าคุณคิดว่าผมจะชอบชิคาโก้ไหม เพราะว่าไม่รู้จักใครเลย จิมก็ปลอบใจเด็กชายครับว่าเธอจะต้องหลงรักที่นั่นแน่ๆ มันสวยมากเลยล่ะ จิมได้ขับรถไปอยู่สักพักครับ ก็พบว่าตำรวจขับตามเขามา สั่งให้เขาหยุดครับ จิมก็หยุดรถตามคำสั่งครับ และตำรวจก็ได้ให้ลงมาขอใบขับขี่ของจิม และตำรวจก็ขอคุยกับเด็กด้วย เพราะว่ากลัวว่าเด็กคนไหนจะถูกลักพาตัวมาครับ แต่เขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับมิเกลนะฮะ ตำรวจสั่งให้จิมขึ้นรถของตำรวจนะครับ แล้วก็ยึดปืนของจิมไปทั้งหมด ตอนนั้นจิมรู้ได้ทันทีว่าตำรวจคนนี้ถูกพวกค้ายาซื้อไปแล้วครับ และตำรวจก็กำลังถ่วงเวลาเพื่อรอให้พวกเกเรโรมาหาเขา หลังจากที่โทรบอกพวกค้ายาเสร็จก็ให้จิมกลับขึ้นไปรอในรถครับ โดยที่ตำรวจยึดกุญแจไว้แล้ว ซึ่งตอนนั้นจิมก็พูดตอกหน้าตำรวจไปทันทีว่าพวกมันให้เท่าไหร่ ค่าทรยศต่อหน้าที่ที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ถ้าส่งตัวเราให้มันเนี่ยพวกเราตายแน่ และทันใดนั้นเองครับ ตำรวจก็ได้ชักปืนขึ้นมาจ่อปืนไปที่จิมครับ แต่แจ็คสันเมื่อเห็นปืนของตำรวจมันก็เลยได้กระโดดเข้าไปงับแขนครับ ก่อนที่จะมางับขาของตำรวจ จิมได้เอาศอกกดไปที่หน้าตำรวจให้ลงกับพื้นครับ แล้วก็ตบปืนของตำรวจทิ้ง ก่อนที่จะชกไปที่เขาสองทีจนตำรวจนิ่งไปครับ และตอนนี้จิมก็ได้รู้ตัวแล้วว่าพวกค้ายาเนี่ยอยู่ใกล้เขาเต็มทนแล้วครับ จิมก็เลยได้ขับรถมาแอบอยู่ที่หลังก้อนหินริมถนน และพวกค้ายาซึ่งนำโดยเกเรโรนะครับก็มาซ้อมตำรวจที่เขาจ้างมาก่อนจะถามว่าจิมอยู่ไหน ตำรวจก็บอกว่าฉันไม่รู้ ก่อนที่เกเรโรจะลั่นไกสังหารตำรวจคนนั้นทิ้งครับ แล้วมันก็ได้นำปืนของจิมกลับไป แต่ก่อนที่จะกลับไปครับ เกเรโรได้เห็นแผนที่ของจิมตกอยู่ตรงนั้น มันก็เลยเอาขึ้นรถเก็บไว้ด้วยครับ เมื่อพวกค้ายากลับไปครับ จิมก็เลยตัดสินใจขับรถต่อ และแวะไปที่ร้านขายปืนครับ เพื่อซื้อปืนติดตัวเอาไว้ ทีแรกครับคนขายจะไม่ขายปืนให้เพราะคิดว่าเขาต้องตรวจสอบประวัติก่อน แต่ว่าจิมก็คะยั้นคะยอว่าเขาเป็นอดีตทหารที่ไปรบในสงครามเวียดนาม เขาไม่ทำอะไรไม่ดีหรอก คนขายก็เลยขายปืนให้ครับ และซาร่าก็ได้โทรหาจิมครับ เธอบอกว่าที่คุณไปมีเรื่องด้วยมันคือเกเรโร มันเป็นสมาชิกแก๊งค้ายาที่อันตรายมาก และคนที่คุณยิงก็คือน้องชายแท้ๆของเกเรโรเอง ส่วนลุงของเด็กที่ชื่อมิเกลมันได้ขโมยเงินของแก๊งค้ายาไป และพวกของเกเรโรจะตามล่าคุณจนเจอ และเมื่อเจอเมื่อไหร่มันจะฆ่าคุณกับเด็กนั่นทันที แถมเธอยังบอกอีกว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงหรอก ถ้าจะช่วยเด็กคนนั้น ซาร่าเลยบอกให้จิมกับมิเกลเก็บตัวเงียบไว้ก่อนแล้วเธอจะไปรับพวกเขา จิมก็บอกว่าตกลงครับ และจิมกับมิเกลก็ได้มาเช่าโรงแรมอยู่เพื่อรอซาร่ามารับ แต่ในคืนนั้นครับระหว่างที่พักอยู่ในโรงแรมครับ จิมก็สังเกตเห็นว่าพวกมันอยู่ที่โรงแรมฝั่งตรงข้ามครับและกำลังจะบุกเข้ามาที่ห้องเขา จิมเลยรีบโทรแจ้งตำรวจครับก่อนที่เขาจะออกทางประตูหลัง และพวกค้ายาก็ถีบประตูเข้าไปครับแต่พบว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง จิมกับมิเกลครับได้วิ่งหนีเข้าไปอยู่ในทุ่งหญ้า แล้วก็แอบซ่อนตัวครับ เกเรโรก็ตามเข้ามาแล้วก็ตะโกนถามว่าแกอยู่ที่ไหนไอ้นาวิกโยธิน ก่อนที่มันจะตัดสินใจกลับครับเพราะว่าหาไม่เจอ ส่วนจิมก็บอกกับมิเกลว่านายขึ้นไปแอบบนรถก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะตามไป ฉันต้องหาแจ็คสันให้เจอก่อน เพราะว่าพลาดจากกันตอนที่วิ่งหนีพวกค้ายานะครับ จิมได้แอบกลับมาที่โรงแรมครับและพยายามมองหาแจ็คสัน แต่แล้วแจ็คสันนะฮะหมาของจิมก็ได้ไปเห่าใส่พวกค้ายาครับ มันเลยตัดสินใจยิงแจ็คสันทิ้งอย่างเลือดเย็นครับ ซึ่งจิมที่มองดูอยู่ก็แค้นหนักเข้าไปอีกครับ แต่ก็เข้าไปช่วยไม่ได้นะฮะ แต่เมื่อพวกนั้นไปแล้วจิมก็ได้เอาศพของแจ็คสันขึ้นท้ายรถ แล้วก็ขับรถออกไปด้วยความโศกเศร้าครับ พอพระอาทิตย์ขึ้นทั้งคู่ก็ได้มาฝังศพของแจ็คสันด้วยกันครับ ส่วนตำรวจก็มาถึงนะฮะ รวมถึงซาร่าเองก็มาที่โรงแรมที่พวกเขาพักเมื่อคืน แต่กลับไม่พบของร่องรอยของจิมและก็มิเกลเลยนะครับ ด้านมิเกลก็บอกกับจิมว่า ผมอยากทำพิธีศพให้กับแม่ เขาเลยขับรถพามิเกลไปยังโบสถ์แห่งหนึ่งและให้หลวงพ่อทำพิธีให้ จากนั้นจิมก็โทรหาซาร่าครับและบอกว่าเด็กจะไม่กลับไป ฉันจะทำตามที่แม่เขาขอ ดังนั้นนะฮะ ก็คือพาเด็กไปหาครอบครัวที่ชิคาโกนั่นเอง ซึ่งเธอก็ไม่ต้องลำบากใจ เธอทำตามขั้นตอนได้เลย ไม่ต้องใช้อำนาจหน้าที่ช่วยอะไรฉัน แล้วก็วางสายทันทีครับ จากนั้นจิมก็มาซ้อมยิงปืนนะฮะ และเขาก็ให้ฝึกฝึกให้มิเกลเนี่ยหัดยิงปืนอีกด้วยครับ ซึ่งตอนนั้นมิเกลก็ถามว่าคุณเคยเป็นทหารเหรอ จิมก็บอกว่าฉันเป็นนาวิกโยธิน มิเกลเลยบอกว่าผมจะเป็นทหารบ้าง แต่จิมก็บอกว่าการฆ่าคนไม่ได้ทำให้นายรู้สึกดีหรอกนะ แม่นายอ่ะตายไปเพื่อให้นายมีชีวิตต่อไป แล้วจิมก็ตัดสินใจเอากระเป๋าเงินให้กับมิเกลครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้สัมผัสชีวิตมิเกลมาแล้วเขารู้ว่ามิเกลต้องเจอกับอะไรมาบ้าง แม้เขาจะต้องการเงินมากแค่ไหนครับ แต่เป็นเงินที่แลกมาด้วยชีวิตของครอบครัวมิเกลเขาก็ไม่อยากจะได้มันครับ เขายื่นมันให้กับมิเกลครับแล้วบอกว่าเงินนี้เป็นของแม่นาย นายเก็บไว้เถอะ แต่มิเกลก็บอกว่าผมไม่อยากได้เงินพวกค้ายา แต่จิมก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องเก็บมันเอาไว้นะ ก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบเงินไปเผาทิ้งทั้งหมดครับ โอ้โห เสียดายจริงๆ และเมื่อทั้งคู่ได้ออกเดินทางอีกครั้งในช่วงเช้าครับ พวกแก๊งค้ายาของเกเรโรครับ ก็ได้ดักอยู่บนสะพานครับ และพวกมันเห็นรถของจิมนะครับ มันก็ได้แจ้งให้เกเรโรไปตามล่าตัวจิมทันที เกเรโรรีบขับรถไปยังพิกัดนั้นครับ และกะจะชนรถของจิมตรงสี่แยกทว่าจิมหยุดรถไว้ได้ทันครับ แล้วก็ขับหนีไปอีกทาง ซึ่งเกเรโรก็นะฮะก็ได้ขับไล่ตามจิมไปทันที ในขณะที่จิมขับรถหนีครับรถของเขาเกิดเสียขึ้นมาอีกครับ จิมก็ได้ขับรถไปจอดที่ข้างถนนก่อนที่จะลงจากรถครับ แล้วก็หยิบปืนสไนเปอร์ประทับบ่าส่องไปที่ถนนครับเพื่อรอรถของพวกมัน มิเกลจึงบอกจิมว่าถ้าเราไม่หนีมันจะฆ่าเรานะ แต่จิมก็บอกว่าไม่มีทางหรอก ถ้าเราฆ่ามันก่อน และแล้วนะครับ พวกนั้นก็ขับรถมานะฮะ ในระยะของปืนแล้วจิมก็ได้ยิงปืนโดนคนขับครับก่อนที่เขาจะยิงล้อข้างหนึ่งจนรถสะบัดแล้วก็กลิ้งหลายตลบแล้วไปตกอยู่ข้างทางครับพวกมันกระเสือกกระสนลงมาจากรถครับก่อนที่จะหยิบปืนกลยิงกลับไปที่รถของจิมจนรถของจิมเนี่ยไฟลุกกระโปรงหน้าเลยนะฮะส่วนจิมและมิเกลครับได้หนีไปแอบในโรงนาแห่งหนึ่งครับทั้งสองไต่ขึ้นไปซ่อนตัวในกองฟางจิมบอกกับเด็กน้อยว่าถ้าฉันเป็นอะไรไป ให้นายรีบหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ก่อนที่จิมจะเอาพลั่วมาปักไว้กับพื้นครับ และเอา sniper พาดไว้ แล้วส่องเล็งไปที่พวกแก๊งค้ายานะครับที่พากันเดินมาที่โรงนาครับ เมื่อได้ระยะจิมก็เหนียวไกยิงของพวกแก๊งค้ายาคนหนึ่งครับทำให้พวกที่เหลืออีกสองคนต้องวิ่งไปหลบตามกองฟางครับ และพวกมันก็ได้เอาปืนกลไล่ยิงเขาผ่านหน้าต่างอย่างหนักครับ แต่ก็ไม่โดนจิมสักนัดครับแหมสมกับเป็นตัวร้ายจริงๆจนกระทั่งกระสุนพวกนั้นหมดฮะเลยต้องมาใช้ปืนสั้นแทน ส่วนจิมก็มานัดแนะแผนการกับมิเกลว่าเราต้องใช้แผนหลอกล่อพวกมัน ฉันจะให้นายนับหนึ่งถึงสามสิบแล้วนายยิงไปที่หน้าต่างสองนัด เพื่อหลอกล่อพวกมัน ซึ่งตัวของจิมนั้นจะได้ลงไปข้างล่างเพื่อรอดักจัดการพวกมัน และเมื่อนับหนึ่งถึงสามสิบมิเกลก็ได้ยิงไปที่หน้าต่างครับและทำให้สมาชิกแก๊งค้ายาเนี่ยวิ่งออกจากที่ซ่อนครับก่อนที่จิมจะใช้ sniper ฆ่าคนนั้นไปอย่างง่ายดายครับและตอนนี้เหลือเพียงเกเรโรเพียงคนเดียวเท่านั้น และเกเรโรนะครับก็ได้เข้าไปในโรงนาที่มิเกลแอบซ่อนตัวอยู่ครับเขาได้ขึ้นไปบนกองฟางเพื่อตามหาตัวจิมกับมิเกลครับแต่มิเกลที่หลบอยู่นะฮะไม่ทันระวังตัว ก็เกิดตกลงมาจากกองฟางครับทำให้เกเรโรนะฮะรู้ว่ามิเกลอยู่ที่ไหน ส่วนจิมเองนะฮะก็รีบตามหามิเกลเช่นกันครับและแล้วก็ได้ยินเสียงผิวปากของเกเรโรนะครับเขาเลยตามหาเสียงนั้น ส่วนเกเรโรนะฮะก็ตะโกนบอกว่าไอ้นาวิกโยธิน มาทำให้มันจบๆกันไป ซึ่งในตอนนั้นนะครับเขาได้เอาปืนจ่อหัวของมิเกลอยู่ มันสั่งให้จิมทิ้งปืนเดี๋ยวนี้ ซึ่งจิมเองก็ยอมทำตามคำสั่งของมันนะครับเพราะว่ากลัวมิเกลจะเป็นอันตราย จากนั้นครับเกเรโรก็ให้มิเกลจับปืนแล้วก็เล็งไปที่จิมครับ ถึงแม้เด็กชายจะพยายามขัดขืนนะฮะแต่ก็ไม่สำเร็จครับ แต่จิมนะส่งสัญญาณบอกให้ทำในสิ่งที่เขาเคยสอนกับมิเกลไว้ โดยมิเกลได้ปลดแมกกาซีนออกจากปืนครับ แต่ปืนก็ลั่นไปโดนมือของจิมเช่นกันครับ เกเรโรก็เลยคว้าแมกกาซีนที่หล่นพื้นกลับขึ้นมาใส่ครับทว่าจิมได้พุ่งมาชาร์จตัวของเขาจนปืนหลุดมือไป แต่มันก็ได้ผลักจิมเข้ากับกำแพงครับ ก่อนที่จะชกเขาอย่างจังหลายหมัด ตามด้วยแทงเข่าอัดจิมกับกำแพง แต่จิมก็ได้สู้กับเกเรโรครับ แล้วก็ได้ผลักเกเรโรจงลงไปกับพื้นนะครับ และด้วยความบาดเจ็บ แล้วก็อายุมากแล้วนะสู้แรงเกเรโรไม่ได้ เกเรโรเนี่ยลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็กระหน่ำใส่จิมไปเต็มๆครับ จนจิมเนี่ยแทบลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียว แต่แล้วครับจิมก็ฉวยโอกาสกับจัดการกับเกเรโรจนล้มลงครับแล้วก็ขึ้นไปคร่อมบนตัวมัน จากนั้นก็ใช้โซ่รัดคอมันอย่างจังครับทว่าฮะเกเรโรก็ได้ใช้จังหวะนั้นครับเอามีดพกแทงไปที่ท้องของจิมครับหลายครั้งติดต่อกันจนจิมต้องวางโซ่และถอยออกมา ก่อนที่เกเรโรนะฮะจะลุกขึ้นแล้วก็ดันมีดเข้าไปที่หน้าท้องของจิมอย่างจัง แต่ว่าฮะจิมก็ใช้มือมากันได้ครับ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังยื้อแย้งมีดกันอยู่นะครับ มิเกลนะฮะก็ได้หยิบปืนขึ้นมา แต่ด้วยความที่เด็กไม่กล้าฆ่าคนนะฮะเขาก็เลยยิงไปที่หลอดไฟที่อยู่บนหัวของทั้งคู่ และนั่นก็ทำให้เกเรโรเสียหลัก แล้วก็จิมได้พลิกตัวกลับมาได้เปรียบครับ จากนั้นมิเกลก็จ่อปืนไปที่เกเรโรครับ และเกเรโรก็ท้าทายมิเกลเพื่อให้มิเกลฆ่าคน แล้วก็กลายมาใช้ชีวิตแบบมัน มันบอกว่ายิงสิ ยิงฉันเดี๋ยวนี้เลยเพื่อแก้แค้นให้แม่ของแก แต่จิมก็บอกว่าอย่าไปฟังมันส่งปืนมาให้ฉัน เพราะว่าเขาไม่อยากให้มิเกลต้องมาติดกับของเกเรโรครับ และจิมก็ได้อาศัยจังหวะนี้หยิบปืนจากมือมิเกลยิงเข้าไปที่ท้องของเกเรโรจนเขาล้มลงครับ จากนั้นครับจิมก็สั่งให้มิเกลออกไปจากที่นี่ เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้มิเกลนะครับมาเห็นสิ่งที่เขาจะทำกับเกเรโรครับ หลังจากที่มิเกลออกไปแล้วนะครับจิมก็เอาปืนจ่อไปที่หัวของเกเรโรครับ แต่เกเรโรบอกว่าเดี๋ยวก่อน และเขาก็หยิบเหรียญกล้าหาญที่เอามาจากบ้านของจิมให้กับเขา ซึ่งที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้อยากเดินบนเส้นทางนี้ แต่เขาไม่มีสิทธิ์เลือกต้องดิ้นรนมาตั้งแต่เด็ก และเข้าสู่วงการแบบออกไม่ได้ ซึ่งใจจริงเขาก็อยากเป็นทหารเหมือนกับจิมเช่นกัน จิมที่เห็นแบบนั้นจึงตัดสินใจไม่ฆ่าเกเรโร่ครับเขาถอดแมกกาซีนออก ให้กระบอกปืนเหลือกระสุนเพียงนัดเดียวครับ แล้วก็ยื่นให้กับเกเรโร่และบอกว่าทางเลือกอยู่ที่นาย และเขาก็เดินออกมาหามิเกลข้างนอก จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นครับ ซึ่งก็คือเกเรโร่เนี่ยตัดสินใจนะครับปลิดชีพตัวเองภายในโรงนานั่นเอง เพื่อยุติเรื่องราวทุกอย่างครับ ส่วนจิมกับมิเกลนะครับก็ขอติดรถจากผู้เมตตาเพื่อไปที่ชิคาโกครับ และเมื่อไปถึงหน้าบ้านของญาติของมิเกลครับจิมยื่นเหรียญกล้าหาญให้กับเขาและบอกว่านายเก็บเอาไว้นะ ก่อนที่เขาจะปล่อยให้มิเกลเคาะประตูหน้าบ้านของญาติครับ และญาติของเขาก็ร้องไห้ออกมาเมื่อเห็นหน้ามิเกลครับ ก่อนที่จะเข้ามาโอบกอดด้วยความดีใจ และเมื่อมิเกลหันหลังกลับไปมองที่จิมเขาก็พบว่าจิมหายไปแล้วครับ และจิมก็นั่งรถสาธารณะกลับบ้านครับ พร้อมกับภารกิจที่ทำเสร็จเรียบร้อย ถึงแม้ว่าจะต้องเสียบ้านเสียไร่นะครับ แต่เขาก็สามารถช่วยชีวิตมิเกลไว้ได้ เขายิ้มอย่างภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำครับ และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Marksman นะครับหรือมีชื่อไทยว่าคนระห่ำพันธ์ระอุนะครับเป็นเรื่องราวของอดีตทหารที่ผันตัวมาใช้ชีวิตเป็นชาวไร่ แต่ชีวิตกลับไม่ราบรื่นนะครับเพราะทั้งบ้านและไร่เนี่ยกำลังจะถูกยึด แถมยังได้เจอกับแก๊งค้ายาขาโหดครับที่ไล่ล่าสองแม่ลูกมาจากเม็กซิโกอีก เขาได้ช่วยสองแม่ลูกจนเขาเองก็ตั้งศูนย์ทั้งบ้านที่ดินแล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดนั่นเอง แต่สุดท้ายเขาก็จัดการพวกนั้นจนหมดนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเด็กชายมาจากเม็กซิโกได้ ที่เพื่อนๆดูแล้วก็ชอบกันหรือเปล่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ทางเรา Movie for You แล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Movie for You ขอเสนอ The Marksman สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อแก๊งค้ายาจากเม็กซิโกได้มาหาเรื่องกับอดีตทหารผ่านศึกของสหรัฐ ที่ตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นชาวไร่อยู่แถบชายแดน งานนี้มาทั้งตายยกแก๊งนะฮะ คิดจะไล่ล่าเขา แต่แก๊งพวกนี้กลับถูกตะลุงแกไล่ล่าซะเองซะงั้น เรื่องราวจะมันดูเดือดขนาดไหน หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยครับ